สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวกิ๊บที่ซื้อมานะคะ เป็นกิ๊บจากของตลาดนะ มันน่ารักมากดูสิคะ นี่น่ารักมากเลย เป็นน้องหมีนะ ต่อมาก็จะเป็นน้องหมีเหมือนกันค่ะ อันนี้หมี4ตัว อันนี้หมี3ตัวนะคะ น่าจะตัวเมียอยู่ตรงกลางตัวผู้อยู่2ตัวเนาะ แล้วก็พ่อแม่ของมัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ เราซื้อตัวเนี้ยสองอันเนี้ย อันเนี้ยละ อันเนี้ยอันละ15 บาท ก็ถูกอยู่นะ ได้มันอันใหญ่ไง เออ อันนี้ถูกนะ นี่เห็นไหมสวยไหมสวยมาก เขาขายถูกนะ เขาลดราคาจาก20 บาทเป็น15 บาทถูกมาก อันนี้ก็เป็นของแถมนะคะ เพราะว่าเป็นคนรู้จักกัน เราไปตลาดแล้วทีนี้เราเจอก็เราก็เลยขอแม่ซื้อ แม่ก็เลยให้ซื้อเนี่ยเขาก็เลยแถม ก็จะซื้อน้องกับของน้องกับของเรานะคะ ก็โอเคค่ะ ถ้ามีเสียงกบก็ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะแค่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รีบหน่อยนะแม่เรียกเมื่อกี้ <laughs>